เป๊ะเลยผมเปิดคลิปอาจารย์ฟังก็ได้ผมเปิดให้ฟังก็ได้
ว้า
นอนไม่หลับ ตายแล้วต้องกลับไปใหม่วันนี้ เจอน้องปันข้างล่างปันดู
โอ้โห
ปันบอกเฮ้ย
ดูไปเมื่อวานมาอีกวันหนึ่ง
ใช่ว่ะ มันไม่เหมือนกันอ่ะ
โอ้โหจ้า
ปฏิหารย์น่ะ
ไอ้จ้า
บางคนจะอุดเลยว่า ดีเอ้ยไม่ใช่
จ้า
ต้องนุ่มแล้วค่อยๆพูดโอ้พ่อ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 
ไอ้ ยา
น่ารักด้วยลึก คมกริบเลยคมเป็นขนมจีนเลยอ่ะ
ซื้อไป ให้คุณซื้อไป
จีกะ
เอ้าจานดูผมยังผมเจอเอ๊ะแขนกลมเหมือนยันกลมขนาดนั้น
อุ้ยเชี่ยวอ่ะ
แล้วทั้งไข่ทั้งสนิมอ่ะ
ได้ไงลูก
ให้คุณซื้อไป
ได้ไงลูกมีตังเก็บเยอะหรือเปล่าลูก
ซื้อไปเลย
เหมือนอาจารย์สั่งสอนเลยอ่ะ
เอาไหมลูกลุยเลยไหมลูกลุยไหมลูก
เปิดทั้งคืนเลยเสียงอาจารย์ลั่น
ลั่นบ้าน
ซอยเลย
โอ้
เหมือนเปิดเป็นร้อยเที่ยวเลย
ย อาจารย์อยู่แถวนี้เนี่ย
ผมอยู่ตรงรัฐบาล
เหรอข้างๆบ้านเขาจะบ่นไหมทั้งคืนมันไม่ไหวนะเปิดจะ
ไม่ ผมไม่คนดีใจไงเมื่ออาจารย์บอกดูทั้งคืนผมมาทั้งคืนแน่
เหรอ อ๋อ เชี่ย
เห็นไหมทีนี้ไม่เหมือนเก่าเลยวันทำปีเลย
แล้วล้างยังไงอ่ะเอาอะไรล้างอ่ะ
มันมีเทคนิคต้องบอกส่วนตัวกันสองคนนะ
จริงเหรอ
ใช่
บอกตอนกลางไลฟ์ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ล้างจนเบ้าเบ้ากระเด็นไปหมดเลยนะเนี่ย
ไม่เลย
ไม่เลยใช่ไหม
ตรงกลางเห็นเส้นหัก
จับเออเหี
ตรงหน้าอกเห็นไหมดำปี๊ด
ย
ดำแล้วก็ละเอียดยิบเลยอ่ะ ผมตกใจผมคิดว่าตายแล้ว เอาให้ขำในไลฟ์อาจารย์เลยก็ได้
เหรอ
เฮ้ยอย่างนี้ก็มีอยู่วะผม
โอ้ย
เกือบทิ้งไปแล้ววัน
อืม
โอ้โหมาได้ไงเนี่ย
เหรอ
เสี้ยนก็ไม่เคยเห็นเอาเห็นมาเสี้ยนได้ไงวะเนี่ย
ไม่ให้คุยเลย
ไม่
พูดไม่
ราคา
เลย
นี่แหลกรักเลย
อุ้ย
เป็นครูอาจารย์เลยให้กันเลย
ทำไงดี
แต่เมื่อวานนี้มันคนละอย่างเลย
พี่ผมทำไงดี
โอ้โหพี่พูดไง ไม่ออกเลย
นี่เขาเรียกว่ามัดมือ
ไม่ใช่มัน
สังหารเลย
ดีใจเห็นมันไม่เหมือนเมื่อวานนี้เลยอ่ะ
เหรอ
คนละคนเลยอ่ะ
เหรอ คุณเอาไงดีคุณเอาไงดี
เมื่อวานนี้ไม่เป็นสีนี้
ช่วยบอกหน่อยแล้ว
นี่เป็นสีเหล็กเลยอ่ะอาจารย์
เอาไงดี เอาเหรอ
คุณจะฟันกันเงินส่วนตัวสู้
โอ้โหปันจับแล้ว
อ๋อปันปันเมื่อวานเห็นบอกว่าคุณลุงบอกว่ามึงดูด้วยไม่ใช่เหรอ
ปันส่งคืนให้ด้วยความเสียใจไง
เหรอด้วยความเห็นใจใช่ไหม
เสียดายด้วย เสียดายด้วยเมื่อวานเห็นแต่ตาก็รู้
ไปครับ เหรอ
ใช่ ล้างสาล้างแล้วไง
เหรอ
ล้างแล้วล้างอูสานั่งรอนานล้าง
อืม เหรอ
เขาก็เสียใจด้วยเขาใส่ตลับให้อย่างดีเลย
อืม อืม
ความตังที่เก็บไว้
ตังปันเลยดีอาจารย์
แล้วจริงเหรออาจารย์
เป็นมงคลเลยสมบูรณ์ปันได้เลย ปงลงเลยวันนี้
ไอ้เหี้ย
เอาเสื้อให้เขาตัว
เอาเสื้อ
เท่าไหร่ขอโอ้โหทั้งพันท้ายนะองค์นี้โอ้โห
คุณลุงอ่ะ
น่ารัก
ว้าย
จ้างผิวไม่เปิดไงผิวยังไม่เปิดไง
ไอ้
เดิมเลยอ่ะ
เชี่ย โอ้ย
แล้วเราคำพูดจะได้นะราคาแล้วแต่อาจารย์นี่
อ๋อ
ราคาเขาสอนผมมาเลย
ครับ
ผมดูตามนั้นเลย
ครับ
เรื่องแรกเลยผมดูไม่เป็นผมก็ตามนั้นเลยเพจนั้นเลย
อืม
ผมไม่ใช่เซนทรัลอ่ะ
อื
ผมไม่ได้คุกมานะ
มจ้ะ
<laughs> ผมก็คิดว่าเขาก็มาเก๊หมดอ่ะ
อ๋อใช่
เพราะมันเป็นแดงมันเป็นสนิมเป็นอะไรเต็มหมดเลยมันเห็นลายอะไรอย่างเลยล้างไม่เป็นอะไรไม่เป็น
ครับเอาไงดีพจน์ท่าพระจันทร์ เอาไงดีพี่
สุดท้ายเนี่ย
เดี๋ยวผมขอปื๊บนึง
ให้กำลังใจอาจารย์บ้างมันเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ยอาจารย์เหนื่อยเลยเช้า
นี่นะ
บอกเอ๊ะดีครับว่า24 ชั่วโมงยิ่งเขาจะสวนแล้ว
เนาะสวนไปเลยนะ
เห็นด้วย
เฮ้ย ครับ
ท่านบอกว่ามึงกลับไปใหม่ดี
โอ้ท่านบอกด้วยเหรอเนี่ย
อาจจะเป็นอย่างนั้นมึงกลับไปใหม่ทีหาคนดีใหม่ที
สุดยอดท่านบอกเลยเหรอเนี่ย
ที่เอา
อ๋อแค่เดียว
ไม่ ผมข้องใจไม่เหมือนว่า
แล้วอาจารย์ให้ผมทำยังไงดีเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนมาจริงๆแล้วอย่างนี้นะอาจารย์ฟังผมนิดนึงนะอันนี้ผมอาจจะอยากจะเท้าความให้ได้ยินนิดนึงว่า จริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยผมดูแล้วผมอ่ะล้างน้ำมันที่อาจารย์ทาออก ถูกไหมด้วยเรื่องมันเงาเงามัน
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันมืดเนาะ
ใช่ผมก็เลยดูไม่ออกอ่ะพูดตรงๆนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่
ก็เลยว่าเอ๊ะ เราจะ สรุปแล้วล้างออกมาผมก็คืนอาจารย์ไป
ใช่ครับ
เนาะแต่อาจารย์ล้างอีกทีแล้วเอามาให้ผมดูอีกทีนึง
มันคนละอย่างเลย
เนาะมันคนละอย่างกันเลยเนาะ
นุ่มนวลกว่าเดิมด้วยเมื่อ
ใช่แต่ว่าบาง
วานกระด้างดำอ่ะ
อื
กระด้างไม่ไหม้ดำไงไม่รู้
ม อื
ไม่ก็จะแตกระเบิดอ่ะ
มอืม ใช่
ทีนี้นุ่มลึก
นุ่มลึกด้วย
นุ่มลึกด้วย น้องปันมันขึ้นคอเลย
นุ่มลึกด้วย
เนียนเลย
เพิ่มเข้ามา
เป็นประวัติศาสตร์
อีกองค์ละปันคุณดูหน่อย อีกองค์ เพิ่ม
เช็คว่า นี่
อ๋อ โอ้ขายไม่ได้ อาจารย์ลองค่อยๆดูก่อนไหมเชื่อผม เนาะองค์นี้ขายเท่าไหร่อ่ะ
ตรงนี้แหละ
อ๋อองค์นี้เท่าไหร่ครับ
ตรงนี้สัก ผมจะได้ ซื้อได้เท่าไหร่
โอ้ใช่คือสภาพสวยๆตอนนี้ตั้งขาย20,000บวกลบเอง อาจารย์เก็บไว้ก่อนช่วงนี้ราคาลง เนาะปิดตาถ้าเกิดผิวใช้อย่างเงี้ยเฉพาะพระเนี่ยผมว่าน่าจะไม่แพงมากนะ ใช่แล้วเนาะเป็นไงคุณดูเป็นไง อันนี้ไม่ได้ ยังไม่ได้นะครับ นะครับ
ครับ
ปั้นเป็นไงบ้าง
ดีน่ารัก
เป็นไงบ้างเชิญครับในการที่ผมใส่มาเลยนะเสื้อสีกรมเนี่ยอันนี้เป็นเสื้อที่ผมชอบที่สุดสีนี้ผมมอบให้อาจารย์ในการเดินทางวันนี้นะครับใครจะมาซื้อผมตัวละ 1,500 ผมก็ไม่ขายนะ
จริงเหรอ
จริงครับนะใครจะมาซื้อผมไม่เคยขายเลย
แล้วทำไมผมอ่ะ
นะ ให้อาจารย์เพราะรักอาจารย์เนี่ยนะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ ว่างวันไหนค่อยลองติดมาดูอย่างอื่นนะอย่างอื่นนะแต่อันเนี้ยเมื่อวานผมดูอย่างดีไปแล้ว
เดี๋ยวนี้วันพุธเรื่องใส่ตรงนี้มา
นะ มาเยี่ยมเลยนะโอเคอาจารย์ขอบคุณมาก
เขาเหนื่อยคนทางมากครับทางมากครับ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตี้สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค ได้ขำอ่ะที่ฮา